เป็นเรื่องอีกแล้ว กับภาพบิลบอร์ดเจ้าปัญหา
ช่องวังหลวง
ชาวเน็ตได้แคปภาพบิลบอร์ดขนาดใหญ่ หน้าวัดบัวขวัญ ริมทางด่วนงามวงวาน พร้อมคอมเมนต์กันยาวเหยียด ซึ่งทำให้มีความคิดเห็นที่หลากหลายค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะไปค้นหาคำตอบในเรื่องนี้กันค่ะว่า ป้ายนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ซึ่งก่อนสำหรับใครนะคะที่ต้องใช้เส้นทางบริเวณหน้าวัดบัวขวัญที่จังหวัดนนทบุรี หรือต้องใช้ทางด่วนตรงงามวงวานนั้นก็คงจะต้องสะดุดตากับป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่
ช่องวังหลวง
ซึ่งเป็นพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยภาพของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีค่ะ ถามว่าเพราะเหตุใดจึงต้องสะดุดตานะคะ ก็เพราะว่าภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความแปลกแตกต่างจากภาพที่ใช้ในการถวายพระพรทั่วๆไปค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้ว ภาพของการถวายพระพรนะคะ ก็จะใช้ภาพพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายพระรูปคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แต่สำหรับภาพนี้คือภาพสองพระองค์และหนึ่งท่าน ซึ่งภาพนี้นะคะ ตอนแรกคนที่ดูก็อาจจะคิดว่าเป็นภาพที่มีการเสด็จมาที่วัดบัวหลวงพระอารามหลวงใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ นี่แหละค่ะแอดมินจึงมองว่ามีความแปลกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ภาพนี้เป็นภาพพระราชกรณียกิจเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลท่ารหัส อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งในวันนั้นนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จด้วย
ช่องวังหลวง
ในวันนั้นค่ะ พระองค์เสด็จออกจากพระพลาพิธีไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์ ทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นอิฐ ทองนาคเงิน และแผ่นศิลาฤกษ์ แล้วทรงวางแผ่นอิฐทองนาคเงิน และแผ่นศิลาฤกษ์ลงในหลุม ก่อนเสด็จไปยังแท่นพิธี ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้าย อาคารศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี และเสด็จเข้าพระพลาพิธี เพื่อทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ประทับพระราชอาสน์ ทรงหลั่งทักษิโณทก จากนั้นทรงลงพระปรมาภิไธย และทรงลงพระนามาภิไธยในแผ่นศิลา แล้วเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงลาพระสงฆ์ก่อนเสด็จออกจากพลับพลาพิธีไปยังที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ทรงลงพระปรมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึก แล้วเสด็จไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี และเสด็จกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตค่ะ การที่ภาพนี้นะคะไม่ได้เป็นภาพการเสด็จพระราชดำเนินมายังวัดบัวขวัญ แอดมินก็เลยอยากชวนคุณผู้ชมคิดในประเด็นนี้กันค่ะว่า ทางวัดบัวขวัญมีจุดมุ่งหมายใดในการขึ้นป้ายพระฉายาลักษณ์ในลักษณะนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปคิดด้วยกันนะคะ แอดมินขอเกริ่นประวัติวัดบัวขวัญกันสักเล็กน้อยค่ะ วัดบัวขวัญนั้นแต่เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์นะคะ ต่อมาจึงได้รับการพัฒนาเป็นวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ และมีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคที่ดินให้วัด ซึ่งผู้บริจาคชื่อว่านายบัวค่ะ จึงมีการเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดบัวขวัญ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้บริจาคที่ดิน
ช่องวังหลวง
โดยในปัจจุบันนะคะเจ้าอาวาสคือพระราชนันทมุนี โดยขณะนี้มีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีด้วย ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และได้พัฒนาวัดบัวขวัญ ทั้งในด้านของถาวรวัตถุ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตลอดทั้งให้ความสำคัญ ด้านการศึกษาพระธรรม จนเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีประจำจังหวัดนนทบุรีแห่งที่หนึ่ง และยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในทุกวันสำคัญ นอกจากนี้ยังเปิดเป็นสถานที่เรียนกศน.มีการจัดกิจกรรมสำหรับพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไป วัดบัวขวัญได้รับการพระราชทานพระบรมราชานุญาต สถาปนาเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญค่ะ ทีนี้ขอกลับมาที่เรื่องป้ายบิลบอร์ดหน้าวัดกันต่อนะคะ ซึ่งทีมงานช่องวังหลวงได้ติดต่อไปยังวัดบัวขวัญแล้ว ได้รับการ confirm ว่า ภาพนี้เป็นภาพจริงไม่ใช่ภาพตัดต่อ ขึ้นป้ายนี้มาหลายเดือนแล้ว และป้ายบิลบอร์ดนี้นะคะ ก็ไม่ได้ให้สินค้าหรือบริการใดๆเช่าโฆษณาค่ะ เพราะเป็นป้ายของวัดบัวขวัญเองค่ะ ดังนั้นเราจึงมีประเด็นมาชวนคิดดังนี้นะคะ ประเด็นที่หนึ่ง เพราะเหตุใดทางวัดจึงใช้ภาพพระราชกรณียกิจเมื่อปีที่แล้ว แทนพระฉายาลักษณ์ในหลวงพระราชินี ดังที่สถานที่อื่นๆใช้กันนะคะในการถวายพระพรค่ะ ประเด็นที่สอง เป็นไปได้หรือไม่ว่าทางวัดได้เล็งเห็นว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนั้น เป็นผู้ที่มีคุณูปการทางการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงเลือกรูปที่มีเจ้าคุณพระอยู่ด้วย ประเด็นที่สาม แนวทางนี้ค่อนข้างจะสวนทางกับแนวทางของราชสำนักนะคะ เพราะเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ตามเสด็จมาหลายงานแล้ว
ช่องวังหลว
ประเด็นที่สี่ เป็นประเด็นเรื่องความเหมาะสม ในกรณีที่มีคอมเมนต์มากมายเกี่ยวกับศีลห้า โดยเฉพาะในศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวร มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ที่ยังคงเป็นประเด็นที่เปราะบาง เมื่อเราต้องพูดถึงสถาบันกันอย่างตรงไปตรงมาค่ะ และประเด็นที่ห้า หรืออาจบางทีนะคะ วัดบัวขวัญ อาจต้องการพูดกันอย่างตรงไปตรงมาก็เป็นได้ ว่าที่จริงแล้ว เรื่องราวของในหลวงพระราชินีและพระสนมเอก